การจัดระเบียบและแก้ปัญหาชุมชนแออัด รวมถึงแก้ปัญหาการสร้างที่อยู่อาศัยลุกล้ำแนวลำคลอง และทางระบายน้ำครั้งนี้ เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น รวมทั้งยังเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาที่อยู่อาศัย สิบ ปี คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งแผนปฏิบัติการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง มีระยะเวลาในการดำเนินโครงการ สาม ปี คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครอบคลุมจำนวนประชากรในพื้นที่ทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ ครัวเรือน แผนพัฒนาที่อยู่อาศัยนี้นอกจากจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในชุมชนริมคลองแล้ว ยังเป็นการช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อม ให้คูคลองมีความสะอาด ลดมลพิษทางน้ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในคูคลอง เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครอีกด้วย โดยรัฐบาลเตรียมสร้างเขื่อนคอนกรีต เพื่อช่วยในการระบายน้ำ โดยเหตุนี้เองจึงมีความจำเป็นต้องรื้อย้ายชุมชนที่ลุกล้ำแนวลำคลองออกมา
ครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะมาจัดระเบียบพื้นที่บ้านมั่นคงให้กับผู้มีรายได้น้อยครับที่ มีการบุกรุกดินทองนะครับซึ่งเป็นเวลายาวนานนะครับก็มาเพื่อเห็นพื้นที่มาเพื่อที่จะรับฟังปัญหานะครับในปีนี้เราก็จะมีการขับเคลื่อนในคลองลาดพร้าวไปก่อนนะครับ มีเป้าหมาย ในยี่สิบหกชุมชนนะครับ มีครัวเรือนประมาณ สามพันแปดร้อย ครัวเรือนนะครับอันนี้เป็นโครงการที่จะขับเคลื่อนให้เห็นผลภายในปีนี้ครับ
จากการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่พม.และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช.ทำให้มีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประชาชนในพื้นที่ จึงทำให้รับรู้ปัญหาความต้องการและข้อเรียกร้องจากชุมชนเหล่านี้ ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่เห็นด้วย และเข้าใจต่อการดำเนินงานของรัฐบาล โดยพร้อมจะย้ายออกไปหากมีการจัดหาที่พักอาศัยให้ใหม่ซึ่งทางรัฐบาลก็เตรียมรองรับด้วยการจัดโครงการบ้านมั่นคงที่ร่วมกับสถาปนิกชุมชนจากพอช.ในการสำรวจข้อมูลชุมชนเพื่อออกแบบผังชุมชนและออกแบบบ้านที่มีลักษณะเป็นบ้านแถวขนาด สี่คูณเจ็ด และ แปดคูณเจ็ด ตารางเมตรเพื่อรองรับชาวบ้านทั้งหมด ซึ่งทางพอช.จะเดินหน้าลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับกลุ่มชาวบ้านที่ยังคิดเห็นต่างและประชาสัมพันธ์แผนงานต่อไป
แผนระยะต่อไปเราก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนบางทีอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจตรงกันอันนี้เราก็จะต้องทำอย่างเร่งด่วนชุดที่สองเนี่ยท่านรัฐมนตรีมีบัญชาให้เราจัดชุดที่ไปทำความเข้าใจเป็นชุดปจวนะครับซึ่งประกอบด้วยทหารตำรวจแล้วก็พี่น้องเครือข่ายชุมชนที่ทำเรื่องคลองแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมโดยพอชเนี่ยไปอบรมเพื่อให้เข้าใจสื่อสารในแง่เชิงบวกให้พี่น้องรับรู้และสร้างความเข้าใจอันนี้เป็นแผนที่สองนะครับส่วนแผนที่สามที่เราจะต้องเร่งทำเร่งด่วนเนื่องจากกรุงเทพมหานครเนี่ยจะได้ได้ได้สัญญา ผู้รับเหมาในการต่อเขื่อนแล้วแล้วจะเริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายนอย่างนั้นเราต้องเตรียมขยับพี่น้องชุดแรกในสิบกิโลเมตรประมาณยี่สิบหกชุมชนประมาณ สามพันแปดร้อยสิบ ครัวเรือนนี้ออกหรือขึ้นมาอยู่บนบกตามความต้องการของพี่น้องประชาชนเพื่อจะส่งมอบพื้นที่นี้ให้กับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเพื่อไปสร้างเขื่อน
โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองตามโครงการบ้านมั่นคง จากนโยบายของรัฐบาลครั้งนี้ คาดว่ามีผู้ได้รับผลประโยชน์จากโครงการทั้งหมดกว่า หกหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า คน โดยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นกว่า สี่พันหกสิบเอ็ด ล้านบาท